ไม่ตาย แม่ครูค่ะ
ได้กิน
ได้กลิ่นอะไรลูก
คนแก่
ว้าย ตายแล้วตายแล้ว
ได้กลิ่นคนแก่
เสียงใครวะ
กลิ่นมันเป็นยังไงอยู่วะเนี่ย
ไม่ ปากดีจริงเชียวเลย
แม่ครูค่ะหนูว่านะคะเข้าไปเลยดีกว่าค่ะ
แน่นอนละ
ค่ะเข้าไปค่ะ
เดี๋ยวจะ แต่ฉั
เข้าไปเลย
แต่ว่าอ้าว
น อยู่พอดีเลย
แม่ครูครับสวัสดีครับแม่ครู
ตัวเอง
มึงเรียกใครแม่ครู
นี่ไงแม่ครู
ไม่ใช่แม่ครู
อ่ะไม่ใช่แม่ครูแล้วเป็นใคร
แม่มึงเนี่ยแน่ แม่ครูไหนหรอ
นี่ตัวเอง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องอย่านอกเรื่อง ราชัน
ครับแม่ครู
แม่ครูใหญ่ แม่ครูใหญ่
นี่มึงไม่ต้องโฆษณาหรอก กูรู้ของกูอยู่คุณภาพคับแก้วอยู่แล้ว
มายืนแน่นอก
เบิ้มทุกจุดมึงไม่เห็นเหรอเนี่ย
มายืนแน่นอกแน่นใจอยู่แน่ ไม่ได้อวบอึมหรอกกลัวบวมน้ำเกลือ
หุบปากเลย
ไม่ให้บวมแน่สองเดือนกว่า
คุณเชียง
กาแม่กู
ราชัน
ครับแม่ครู
อุ้ย แล้วตัวเล็กเนี่ยตัวเองชื่ออะไร
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
ชื่ออะไรจ๊ะ อย่าบอกนะว่าชื่อลากรน่ะ
ราชันกุนเชียงแล้วมึงชื่ออะไร
ลาอะไรจ๊ะ
ขอโทษครับทะเลาะกับตาคอมพังไปแล้ว ทะเลาะกับตาครับวันนี้สมองไม่ค่อยดี
แหมตัวแค่นี้ทะเลาะกับตาซะแล้ว
ชื่อลาชู ชื่อลาชูเหรอจ๊ะ อุ้ยตาย
ลาชู
เห็นไหม
นี่ ราชัน
ครับแม่ครู
ตัวเอง
แม่ครูก็ใจคบเพื่อนนะครับเนี่ย
ทำไมจ๊ะ
ดูมีอายุเหมือนกันเลย
อะไรอ่ะ
รุ่นรุ่นเดียวกัน
เนี่ย ที่คบมาเนี่ยฉันแล่มฉันแล่มอย่างนั้นเลย คือราชัน
ครับแม่ครู
คุยอะไรกันอยู่เหรอ
อ้าวก็กำลังคุยเรื่องแม่ครูอยู่ครับ
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว ดูสิ คุยถึงเขาด้วยละ
แสดงว่าต้องมีใจให้แม่ครูบ้างเลยค่ะเนอะ
ราชันแต่เองคุยถึงเขาเหรอ
ครับแม่ครู
คุยอยู่
จริงปะ
ครับ
ครับแม่ครู
อืมแหม แล้วแล้วที่ว่าคุยถึงเขาเนี่ยคุยถึงเรื่องอะไรเลยจ๊ะ
ก็คุยถึงเรื่องที่ว่าหมอนัดแล้วแม่ครูไม่ยอมไปครับ กลัวจะโดนแอดมิดนะ
ไม่ใช่หมอนัดนะไม่ใช่แม่ครู
ใคร
ผัวแม่ครู
เขากลัวครับเขากลัวไม่ใช่ผมคุยกันเรื่องที่ว่าแม่ครูเนี่ยต้องชอบผมแน่ๆเลย
อืม
จริงๆคุยกันเรื่องนี้
รู้ได้ไง
เอาก็มาเย็นนะเมื่อวานเนี่ยไปตลาดใช่ไหมเล่าผมเห็นแม่ครูอยู่อีกฝั่งถนนหนึ่งผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งและทีเนี้ยแม่ครูโบกมือเรียกผมแต่ผมไม่ได้ข้ามไปหาแม่ครูกลัวว่าแม่ครูจะโกรธ
อ๋ออ๋อ เชียง
ครับ
อ๋อ นึกออกแล้ว
ขอโทษด้วยนะครับแม่ครูขอโทษแทนกุนเชียง
อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขอโทษเขาเลย
ไม่โกรธไม่โกรธ
เชียงเข้าใจผิดแล้วล่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
อ้าวก็ที่เดินสวนทางกันแต่อยู่คือคนละฝั่งถนนเนี่ยนะ
ครับ
เชียงเข้าใจไม่ผิดแต่ที่เข้าใจผิดเนี่ยนะ เขาไม่ได้ฝักมือเรียกตัวเอง
ไม่ได้ฝั่งมือเรียก
ใช่
แล้วแม่ครูทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็ยักมังแงกให้ไง
ถึงว่านิ้วสั้นจัง สั้นไม่ว่านะเหี่ยวด้วย
หืม ไม่ อีที่ตึงๆมีมึงทำไมไม่มองมันไม่มองทำไมต้องเหี่ยว
ไอ้ที่ตึงๆเออมึงก็มองที่ตึงๆบ้างดิวะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงหูเนี่ย เรียกไม่ค่อยหัน
กูปากกูคอไปพ้นเลย
กุนเชียงมานี่มานี่แป๊บหนึ่งมานี่มานี่มีอะไรจะบอกมานี่ก่อน
มึงเนี่ยอยู่กับแม่ครูมากตัวเท่ากันแล้วนะ
ปากดีนี่เมื่อวานนี่นะฉัน
จ้า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามนะ
ทำไมอ่ะ
สงสัยสิ
สงสัยอะไร
อันไหนนมอันไหนตูดจ๊ะ
นี่เห็นไหม
ปากดี
อยู่ด้วยกันนะบึ้มทุกจุด
เออทำไมบึ้มทุกจุด
มันเป็นยังไงล่ะ
เมื่อวานนี้ฉันสองคนเนี่ยไปตลาดมาแกรู้ไหมฉันเจออะไร
เออ เจออะไรอ่ะ
ไหมเขียว มันวิ่งเข้าซอยนู้นออกซอยนี้ไอ้ที่สำคัญนะ น้ำตามันนะไหลพอกเลยตรงไหนมันจะตามหาลูกมัน
มึงเจอเลย
เออปลาอีเขียวอ่ะ
ไอ้ชัน
ฮะ
หรือจะเป็นแม่กูอ่ะ
น่าสงสาร
รู้ว่ากูอายุครบยี่สิบจะตามกูไปบวช
ไม่ใช่หรอกคุณเชียงคิดมากแต่ไม่ใช่
ไอ้ปะเนี่ย
นี่
ไม่ใช่หรอก
หุบปาก หยุดพูดเรื่องหมาอีเขียวเนี่ยนะ
อะไร
เรียกแม่กูจิกหัวก็บานเลย
เออ เออน่าอ่ะ เงียบก่อน
มีอะไรก็สีเขียวหรือเปล่า
ไม่มีครับ
แหมคนนี้ก็น่าเลี้ยงต้อยนะเนี่ย เลี้ยงตัวเองเหรอคะ อุ๊ยตายแล้ว
เลี้ยงตัวเองเถอะครับ
หุบปากหุบคอ
เราก็หวังจะให้หลานเลี้ยงดูเขาเนี่ยรู้หรือเปล่า
หืม เอา ทำท่า ละชัน
ครับแม่ครูมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ทีนี้นะมีสิถ้าหากว่าเขาไม่มีธุระก็ขออีกตัวเอง ก็จะมีเรื่องจะคุยกับตัวเอง
มึงโทรเรียกรถโรงพยาบาลเลย เริ่มลิ้นขับปากแล้ว ฮะ อะไรอ่ะ
มึง นี่ไม่ได้ทันสมัยเลย
อะทำไมล่ะ
มึงรู้ยังไง กูแตะจริต
เขากำลังแอบแบลอยู่นะ
แอปเบล
เขาเรียกว่าแอบแบลครับแม่ครูพูดแบบนี้
มึงอย่าว่ากูนะยิ่งแก่ยิ่งดัดจริตนะ แต่ฉัน
ครับแม่ครู
เขามีเรื่องจะถามตัวเองอ่ะ
ถามได้เลยครับแม่ครู
ตัวเองว่า เขาอ่ะ อายุมากไปป่ะ
เอ่ออันนี้แม่ครูเท่าไหร่นะครับสี่สิบใช่ไหมครับ
มึงไปจำอายุใครมา
ไม่อายุที่เหลือ
<laughs> ไอ้บ้า
ศรราม
ถ้าอายุที่เหลือแม่ครูอยู่เป็นร้อยเลยนะ
ไม
กูว่าต้องเล่นกับลากมะขามแล้วล่ะ
่ ฉันจะถามตัวเองว่า เขาสวยปะ
สวยครับแม่ครู
สวยแล้ว
สวยนะ
สวยสวยสวย
สวยสวยครับ
แล้วก็ <coughs> บึมทุกจุดปะ
ครับแม่ครู
ยิ่งกว่าพุอีกครับ บึมบัมบึมบัมเลย
แล้วเขาอ่ะ เขาโตอย่าง
อ๋อโตแล้วครับแม่ครูถ้าเป็นมะพร้าวเขาก็เอากะลาไปทำกะลาตาเดียวแล้วครับ ไอ้พวกหมอผีมันชอบ
โอ้โหนี่มันอายุหลายปีมากเลยนะกะลาตาเดียว
โอ้หลายปี
มันก็
ไปเซลแม่ครูเขาแม่ครูเขินหมดแล้วเนี่ย ครับแม่ครู
เนี่ยพูดเปิดอกเลย
ครับแม่ครู
อืมเขาแอบชอบผู้ชายอยู่คนหนึ่งอ่ะแต่ไม่กล้าบอกอ่ะ
เอ้าแม่ครูครับ
อืม
ก็แม่ครูกำลังมีความรักดีเลยครับราชันดีใจด้วยที่แม่ครูน่ะมีความรักแม่ครูบอกราชันมาเลยเดี๋ยวราชันเป็นพ่อสื่อให้
จริงนะ
จริงครับแม่ครูแอบรักแอบชอบใครอยู่
อย่าบอกเขานะ
ครับแม่ครู
ก็ จะบอกก็อายอ่ะ เอาเอาเป็นว่า บอกอักษรย่อกันแล้วกันนะแต่เอง
ได้ครับแม่ครู
ผู้ผู้ชาย
อักษรย่อบอกมาเลยครับ
ผู้ชายผู้ชายคนนั้นที่เขาชอบนะอักษรชอนี่แหละ
เตรียมตัวเรียกกูพ่อ
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ได้ยินเหรอ
ก็อักษรชอ
อักษรชอชอกุนเชียง
เออว่าคุณเชียง
เห็นป่ะ
หรือจะเป็นเองวะ
นี่กูกู
ถ้าเป็นเอง
โอ้ สงสัยกูไม่ได้บวชให้แม่กูแน่เลยเนี่ย จะเป็นกูเนี่ย
เออเดี๋ยวถามให้แน่ใจก่อน แม่ครูครับ
จ้า
อักษรย่อตัวชอเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดเลยครับแม่ครูบอก ชื่อจริงมาเลยดีกว่า
อักษรชอ
ไม่ต้องอักษรย่อแล้ว
อืม
จะได้หาง่ายๆครับแม่ครู
อืมก็ ก็ได้ก็ได้
ชื่ออะไรครับ
อักษรชออา
เออ แม่ครูครับ
ชอชอ อา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับแม่ครูไอชออ้านี่มันคนที่ไหนเนี่ย
คนที่ไหนก็ไม่รู้นะคนพิจิตรหรือ
กูเขินเขิน
อ๋อเขินเหรอ
มันเป็นจริตนะ
ก็ไม่รู้ไง
แหม พูดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ว่าเขาเรื่อยเลยน้อยใจน้อยใจจริงเชีย
กูว่าแม่มึงเริ่มหลงหลงลืมลืมแล้ว เรื่องแล้ว
ชอแต่สงสัยจะเป็นโชลาชูหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไอ้หนูถ้าเขาชอบเราเป็นไงลูก
ยังนะไม่เป็น
มันยังทำไม่เป็นนะ
ถ้าถ้าเป็นคนนี้ยังไม่ได้ครับแม่ครู
โอ้ไม่เป็นไรเลี้ยงต้อยไว้ ฉันคิดว่าอักษรชอก็คือชอดูตามนิ้วนะชอชอ ชอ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 ลาชันนี่ไง
อ้าว
เอง ตัวเองไง ตัวเองไง ตัวเองไง
อย่าดันมาสิกูก็กลัว เยี่ยไป เออ
ทำไมมาออกรา
ไปออกโชว์มึงซะยังไงนะ
ดูสิ ลาทูบอกยายยายอย่าดัน เรียกพี่ก็พอแหมเรียกยายเลย
มันไปออกชอมึงอ่ะเอ้ยแต่ออกชอมึงก็ดีแล้ว
ดียังไงอ่ะ
กูจะได้บวชให้แม่กูไง
<laughs> เฮ้ยกุเชียงถามหน่อยถ้าหากว่าแกได้บวชให้แม่แกเนี่ยฮะ
อืม
แม่แกจะได้อะไร
เอ้าแม่กูก็ได้ฆ่าพระไตรวนรอบโบสถ์ไง
กุเชียงเขามีแต่ถือผ้าไตร
มึงจะบ้าไงแล้วถ้าเกิดแม่กูถือพระไตรไม่อยู่อย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้
เออลืมไปลูกอีเขียวมา
ไอ้
ว่าไง
ต้อง
ราชัน
แม่ครูครับ
โอเคป่ะ
เอ่อคือว่าราชันน่ะอยู่ที่สำนักดาบของพ่อครูใหญ่มาตั้งแต่เด็กๆเลยแม่ครูกับราชันเรียกได้ว่าเป็นพี่น้องกันเลยก็ว่าได้
อืม
และถ้าหากว่าแม่ครูจะให้ราชันคิดกับแม่ครูแบบชู้สาวชาวบ้านเขารู้เห็นเขาก็จะติฉินนินทาว่าราชันน่ะเป็นศิษย์ที่กินบนเรือนถ่ายรถบนหลังคาหรือว่ากันง่ายๆว่าเป็นศิษย์เนรคุณนะครับแม่ครู มันจะไม่ดีนะครับ
ก็เขาอยากให้ตัวเป็นเด็กเนรคุณนะ
อ้าว ไม่บอกละผมเนี่ยพร้อมจะทรพีเลยล่ะ
ไม่ต้อง ไม่ใช่สเปคอะ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกันครับแม่ครู
เอาไง
ราชันน่ะมีเกมอยู่เกมหนึ่งแม่ครูจะเล่นหรือเปล่า
ไม่ตายแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเหรอ
โอ้
ได้เลย
แม่ครูกับราชันน่ะต้องมาประลองฝีมือกันถ้าหากว่าราชันแพ้แม่ครูราชันจะยอมรับเป็นสามีของแม่ครูเลยแต่ถ้าหากว่า แม่ครูน่ะแพ้ราชันแม่ครูต้องคิดกับราชันแค่พี่น้องเท่านั้นนะครับแม่ครู
อ่า
โอเคเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเสมอกันเนี่ยแม่ครูกับอีสองแม่นมต้องมาเป็นเมียผมนะ
ไปแล้วอ๋อแหม เน่จะใฝ่สูงเกินไปแล้วมึงอะ
เออ
ได้โอเค ลูกศิษย์มันจะมาเก่งกับครูไปได้ยังไง
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะท้าเองนะ